เวลาที่เราเข้าใจธรรมะแล้วเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงบ้าง เพราะว่าธรรมะไม่ใช่เอาไปแก้ไขชีวิตประจำวันนะครับ ฟังดีๆนะ เช่น เราไม่มีเงิน เราจะมาไหว้พระสวดมนต์แล้วเรามีเงินขึ้นเนี่ย ไม่ใช่สิ่งนั้น ฟังดีๆ ไม่ใช่ว่าเราจะปฏิบัติธรรมเพื่อแก้ทางธรรม โทษทีทางโลกของเรา บางคำถามในใจ ผมไม่รู้นะว่าใครคิด แต่ว่าจะตอบคำถามเพียงแต่ว่าธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ย ท่านไม่ได้ให้เราเอาไปแก้ทางโลก แต่ให้ท่านเราเข้าใจทางโลกมากกว่า พอเราเข้าใจความเป็นทางโลกมากขึ้น เราถึงจะแก้ปัญหาทางโลกได้ ฟังดีๆนะ ปฏิบัติธรรมไม่ใช่แก้ทางโลก เพราะคนละเรื่องกัน แต่เมื่อเข้าใจทางโลก จากธรรมะ ทางโลกมันจะถูกแก้ไขด้วยตัวของมันเอง ผมยกตัวอย่าง เวลาที่เรามีเรื่องกังวลเรื่องเครียดอยู่ในใจเนี่ย ถามว่าตอนนั้นเราจะไปแก้ทางโลกได้หรือเปล่า ถ้าเรายังมีความรู้สึกเครียดหรือกังวลอยู่ มันจะแก้ได้ยาก แต่เมื่อใดก็ตามเรามีธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้ามาช่วยประคับประคองจิตเกิดความเข้าใจความเป็นจริงที่เกิดขึ้น จิตดวงที่เศร้าหมองตรงนั้นน่ะ มันจะเกิดความผ่องใสขึ้นก่อน เขาเรียกว่าจิตที่เป็นกุศลเกิดขึ้น แล้วมันถึงจะมองทางออกทางโลกได้ ใช้แบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติไปแล้วจิตของเรา จะแก้ปัญหาทางโลกได้ เช่นปัญหาปากปัญหาท้องนี้แก้ไม่ได้แน่นอน เพราะมันต้องเป็น ดังนั้นไม่ใช่ปฏิบัติธรรมไปปุ๊บทำให้ หน้าที่การงานมันดีขึ้น อันนี้คุณผิดวัตถุประสงค์ การปฏิบัติไม่เกิดผลแบบนี้ เพราะมันคนละเรื่อง แต่เมื่อใดก็ตามถูกบีบคั้นทางโลก ใจเราเกิดความเศร้าหมอง เราใช้ธรรมะอันเป็นโอสถขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าใจความเป็นจริง เมื่อนั้นจิตจะเกิดความเป็นผ่องใสเกิดขึ้น เขาเรียกว่ากุศลเกิดขึ้น แล้วเรามองย้อนกลับไปดูทางโลกใหม่ เราจะเห็นทางออกเอง นี่คือวิธีการใช้ ธรรมะของพระพุทธเจ้านะครับ นั้นถ้าใครตั้งใจมาปฏิบัติเพื่อ บางอย่างทางโลก ผมบอกเลยว่าไม่ประสบผลสำเร็จ อันนี้พูดตามความเป็นจริง เพราะมันเกินบุญเกินบาปของเราเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเราสร้างบุญของเราไปเรื่อยๆ วาระบุญให้ผลยังไงไงมันต้องได้ผลนะ ทางโลกมันต้องบังคับให้ได้ <laughs> ยังไงมันต้องเกิดนะครับ